ก็กลายเป็นที่ฮือฮาแตกตื่นในโลกโซเชียลเลยทีเดียว เมื่อทาง Workpoint Official ปล่อยทีเซอร์ซีนใน หก ฉากครับอาจารย์ นิกกี้ณฉัตรแสดงคู่กับก้อยอรัชพรรับบทเป็นคู่รักกัน ที่ด้านชาวเน็ตที่ดูแล้วก็ต่างแซวกันยกใหญ่ นี่มันนอกบทชัดๆ นิกกี้มีพูดว่าถึงเธอจะใจร้ายกับฉัน แต่ฉันก็ยังรักเธอ
อย่าให้คู่เราเป็นแบบคู่นั้นเลยนะ ประคับประคองกันไว้ อย่าให้ทะเลาะกันแบบคู่นั้นเลย เอาขอเถอะตัวเอง
ได้ตัวเอง
นะ นี่ก้อยนะก้อยทำไมนะทำไม ต่อให้เธอใจร้ายกับฉัน ฉันก็ยังรักเธอ
ณจุดๆนี้ต้องบอกเลยว่า นิกกี้ทั้งง้อทั้งบอกรักก้อยกลางรายการ ที่แฟนๆแห่แซวในบทนั้นไม่ใช่เล่นนอกบทพร้อมบอกความในใจมากกว่า ซึ่งด้านชาวเน็ตก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่านิกกี้และก้อยเคยคบกันมาก่อน และตอนนี้ก็ได้ยุติความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนกัน ที่ยังมีความห่วงใยคุยกันได้ แต่เรื่องที่พวกเขาคุยกันส่วนใหญ่ก็คือเรื่องน้องหมาที่เคยเลี้ยงด้วยกันมาก่อน งานนี้ก็มีด้อมลุ้นด้อมเชียร์ทีมจิ้นมาเต็ม ทั้งคนที่ลุ้นให้นิกกี้ก้อยรีเทิร์น และทีมท็อปก้อยก็มา และก็มีแซวกันว่าไม่อยากจะนึกภาพถ้าก้อยพาท็อปมาสตูดิโอ รังสีแรงหึงนิกกี้จะขนาดไหน ถ้านิกกี้อยากจะขอคืนดี และตามง้อก้อยจริงๆ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ พอด้อมท็อปก้อยมาแรงมากที่แฟนๆก็แอบลุ้นว่าสองคนนี้จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า